ยางอันเนี้ยจะใช้ได้อีกไม่นานแล้วนะ ให้ดูตรงนี้ สังเกตรอยร้าววงในเห็นไหมคะ ยางอันเนี้ยตั้งแต่ปี 17 คราวนี้เรามาดูรอยร้าว รอยร้าวริมๆไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าร้าวข้างในตรงเนี้ย ถ้าเราขับไปแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันมีสั่นๆ สั่นๆ คือยางไม่ยืดหยุ่นนะคะ เราดูดอกอย่างเดียวไม่ได้ พวกเนี้ย ดอกยังไงมันก็ไม่ค่อยสึกนะคะสำหรับพวก BF เนี่ยแข็งๆ เราให้ดูรอยร้าว รอยร้าวตรงนี้ เหมือนรองเท้าอ่ะ มันมีดอกยางอยู่แต่เราลื่นลงได้ อย่างเงี้ยค่ะ คือความยืดหยุ่นมันไม่ลด เวลามันมีความร้อนแล้วมันต้องยืดหยุ่น มันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นแล้วนะคะ
ครับ
โอเค นี่ขนาดยางไม่ดีนะ ยังได้นุ่มเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้